ต่อไปเรามาดูไวยากรณ์บทที่ เก้า นะคะ ตัวที่สองก็คือทงซานายโย อ่าแล้วก็ฮยองยงซาอึนกายโยนะคะเอ่อมุนปอบตัวนี้นะคะ เป็นมุนปอบที่ใช้ลงท้ายประโยค ใช้พูดเพื่อแสดงความอ่อนน้อมนั่นเองนะคะ ต่อผู้ฟังนะคะ ดังนั้นเป็นการถามฝ่ายตรงข้ามด้วยคำพูดจาที่ไพเราะและก็นุ่มนวลนั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้เขาอธิบายว่า상대방에게 질문할 때ตอนที่ถามฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะคะ 사용하는 말로 부드럽고ก็คือว่าคำที่ใช้เนี่ยทำให้มันนุ่มนวล 친근한 느낌을 준다นะคะ ก็ไพเราะนุ่มนวลนั่นเองนะคะ อ๋อดังนั้น นายโยนี้ใช้กับทงซาแล้วก็ อึนกาโยหรือว่านีอึนกาโยก็จะใช้กับ คำ ฮยองยงซานั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาแสดงความนุ่มนวลเนี่ยเราจะใช้คำว่าอ๋อไม่ทราบว่าอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะก็แอบอาจจะแอบวงเล็บใช้คำนี้ว่าอ๋อไม่ทราบว่าหมอมอมอหรือเปล่าคะหรือคะ หมอมอมออ๋อคะ หมอมอมอครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะก็คือวิธีการใช้งานนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ตรงนี้เราก็จะมาดูว่าธงซาใช่ไหมคะ ธงซาถ้าเกิดว่าตัดดาทิ้งไปแล้ว ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เราใส่นายโยหมดเลยนะคะ ดังนั้น 켜 อ่า 켜지다นะคะ เปิดเปิดขึ้นหรือยังนะคะ ก็ 켜지나요นะคะ 켜지나요 เซดาก็เซนายโย ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นฮยองยงซาแล้วเราก็ตัดดาทิ้งไปก่อน ถ้าเกิดคำทงฮยองยงซามีตัวสะกดเราจะใส่อึนกายโยยกตัวอย่างเช่นมานทาชุตทะ มานึนกายโยโชอึนกายโยนะคะ ตรงนี้ก็เวลาอ่านก็แค่ตัด ฮิอึดตัวนี้ออกไป เพราะว่าพยางค์หลังเป็นตัวอีอึงนั่นเองนะคะ ฮิอึดก็หายไปนะคะ ก็เลยอ่านเป็นมานึนกายโยโชอึนกายโยนั่นเองนะคะ แล้วคำฮยองยงซาถ้าเกิดว่าตัดดาทิ้งไปแล้วไม่มีตัวสะกดอยู่ข้างล่าง เราก็เอานีอื่นมาเป็นตัวสะกดให้เขา ก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่น ซันดาก็ซันกายโย คือดาก็ขึ้นกายโยนั่นเองนะคะ แต่นะคะถ้าเกิดมีกรณีที่เป็นคำนามที่ ต้องการเอามาใช้กับไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ใช้คำว่าอินกายโยเลยค่ะนะคะอินกายโย นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคำนามที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันเนาะ ตัวอย่างระหว่างคากับนาเขาสนทนากัน คาเขาบอกว่า อ๋อ 이번 주말에 사용해야 하는데 고치는데 얼마나 걸리나요 เห็นไหมคะ ก็ใช้คำถาม 걸리다 เปลี่ยนเป็น 걸, 걸렸어요 대신에นะคะ เปลี่ยนเป็น 걸리나요 ก็จะดูนุ่มนวลขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นต้องใช้สัปดาห์นี้ จะต้องใช้สัปดาห์นี้ ที่ซ่อมเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่หรือครับ นั่นเองนะคะ เวลาแปลก็คือแปลปกติอะค่ะ เหมือนภาษาไทยแต่ว่าพูดให้ดูเนาะอ่อนน้อมนะคะไพเราะนั่นเอง อ๋อ ไม่ทราบว่าสัปดาห์นี้ผมต้องใช้ แล้วที่ซ่อมเนี่ยจะใช้ไม่ทราบว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่หรือครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้คำว่าไม่ทราบว่านะคะเนาะวงเล็บไปตรงนี้ว่าไม่ทราบว่านะคะอืมใช้เวลานานเท่าไหร่หรือครับ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เวลาเขาตอบมาเวลาเราพูดเพราะกลับไปคนตอบก็จะตอบเพราะกลับมานั่นเองนะคะ ก็เลยกลับมาเป็น 이틀 정도 걸립니다 นะคะ 걸립니다 เห็นไหมคะ สุภาพ ใช้เวลาประมาณสองวันค่ะ นั่นเองนะคะ 이틀 นะคะ ก็คือสองวันนะคะ นั่นเอง ต่อไป เยบังจูชา จูซา นะคะ เยบังจูซา นะคะ มัดจื้อแต่มานีอัพพันนายโยนะคะ อัพพันนายโยก็คือว่าตอนที่คุณฉีดวัคซีนป้องกันน่ะ เจ็บมากไหมคะ ไม่ทราบว่าเจ็บมากไหมคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสุภาพไป ต่อไป 한국어를 배우는 사람이 많은가요 คนเรียนภาษาไม่ทราบว่าคนเรียนภาษาเกาหลีเยอะไหมคะ นั่นเองเนาะ ไม่ยากนะคะ ไวยากรณ์นี้ ดังนั้นต่อไปเรามาดูอีริงกับทงเนียวบ้างนะคะ อีริงถามว่า 노트북이 고장나서 서비스 센터에 방문하려고 하는데 예약해야 되나요? นั่นเองนะคะ ทงเนียวก็เลยแนะนำว่า 네, 예약하고 가는 게 좋아요 นั่นเองนะคะ ครับ จองแล้วไปจะดีกว่า นั่นเองเนาะดังนั้นก็โน้ตบุ๊กของดิฉันน่าเสียค่ะ ตั้งใจเนี่ยจะไปที่ศูนย์บริการ แต่ว่าไม่ทราบว่าเราต้องจองล่วงหน้าหรือเปล่าคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถามแบบสุภาพไปนั่นเองนะคะ